ครับ คาราเวลหลวงพ่อคูณครับ โอเคครับวันนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีครับมาซ่อมรถ ก็อาการก็คือควันดำ วิ่งไม่ออก ดับกลางอากาศ พอเครื่องเย็นก็สตาร์ทติดวิ่งได้เหมือนเดิม ไอ้นี่เป็นเครื่อง common rail นะครับ ดีเซล สองจุดห้า ลิตร แต่หัวฉีดนี่เอาเรื่องเลยครับ ออกแบบมาดีเนาะ ครับผม ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวซ่อมแล้ว ถ้าเสร็จได้เรื่องยังไง เดี๋ยวอัดลงคลิปให้ดูครับ ขอบคุณครับ ใครดูคลิปนี้ขอให้รวยๆครับผม สาธุ